อาทิตย์หน้าหมอนัดผมละ
ครับ นัดไปทำอะไรฮะ
คืออาทิตย์ที่ผ่านมา ยาเม็ดยาน้ำฉีดแล้วหมดแล้วทุกอย่างฮะ
หมดแล้ว
ครั้งหน้าไปนี่อาทิตย์หน้าหมอบอกว่าคงเป็นยาศาสตร์แล้วครับคงเป็นยาศาสตร์แล้วครับ
ต้องศาสตร์กันเลยทีเดียว
ครับ
เอาละเข้าสู่การดวลครั้งที่6แล้ว
ครับ
เลือกใครไม่เลือกเลือกคุณดาวขำมิน นะครับคนนี้นี่ไม่ธรรมดาผมบอกเลย
ไม่ธรรมดาจริงครับ
นะครับลีลาการตอบเป็นยังไงบ้าง
โอ้ไม่เคยเจอครับปกติจะเจอแต่แบบสาย attack นะ
ตอบเลย
สู้ตอบเลยตอบเลย อธิบายอะไรอธิบายอะไร
แล้วครับ ผ่านได้ไหมครับผ่านครับมาที่คุณดาวครับแนบอยู่ผนึก
ผ่านครับ อะไรอ่ะ อ๋อ
คือเราจะทำอะไรให้มัน
โอ้ยพลาดได้ไงเนี่ย
ด้วยความมั่นคงเนี่ย
ครับ
เราจะต้องดูว่า ติดตัวนี้ดีไหม
โห
ถูกต้องครับติดครับ
ขอโทษ
เขาเป็นสายอธิบายเจอสายอธิบายกวางเริ่มงงอีกแล้วตอนนี้หน้าตาดูง่วงเลยทีเดียว
ช่วยพาผมกลับบ้านที
ครับผมเคยเป็นวิทยากร
ที่ไหนครับ
หมู่บ้านแมวหมู่บ้านแมว
อ๋อ
สอนใครครับ
สอนคนที่เลี้ยงแมว
อ๋อสอนคนเลี้ยงแมว
ครับผม
ผมนึกว่าคุณจะสอนแมวโดยตรง
ก็คือไปสอนการหลักการอยู่ชีวิตยังไงกับแมวให้แมวมีความสุขโดยเราเป็นทุกข์โดยเราเป็นทุกข์โดยเราเป็นทุกข์
อ้าว โดยเราเป็นทุกข์
แต่เรา ทำใจได้
อ๋อ
บางคนไปเครียดกับ ทำไมแมวตัวนี้เป็นอย่างนั้นแมวมีหลายสายพันธุ์แล้วก็ความสำคัญของเขาเขาก็แตกต่างกัน
ครับ
อาทิตย์หน้าหมอนัดผมละ
ครับ นัดไปทำอะไรฮะ
คืออาทิตย์ที่ผ่านมา ยาเม็ดยาน้ำฉีดแล้วหมดแล้วทุกอย่างฮะ
หมดแล้ว
ครั้งหน้าไปนี่อาทิตย์หน้าหมอบอกว่าคงเป็นยาศาสตร์แล้วครับคงเป็นยาศาสตร์แล้วครับ
ต้องศาสตร์กันเลยทีเดียว
ครับ
คุณปูหนักใจไหมครับ
ดูเขาใส่ต่างหูมันแมวรอดได้เลยฮะ
ต่างหูใหญ่เป็นแฟชั่นเอาล่ะเจอสายอย่างนี้เป็นไงล่ะ
จูนให้หน่อย
หนักใจเลยทีเดียวตอนนี้
หนักใจมากครับ
แต่ต้องดวลต่อพร้อมไหม
พร้อมครับผม
ถ้าพร้อมเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่ง